อันนี้รอครับยังไม่รู้ทาง
เตรียมบาลเตรียมปีมัดก้นลือ
ตะเกกุบ
เสียกบรถน้ำ
เออเจ้าของรถเกี่ยว นี่เนี่ยถ้าเผลอนะตกสระไปเลยนะเนี่ย ว้าเกาะยังใหญ่เลย
ไรทุ่มเลยนะนี่
ไปหน้างานใหม่แล้ว รอดูครับ กำลังออกเดินทาง ไม่พังไม่ใช้เงียบ โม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  เออถึงหน้างานแล้วครับ
ชอบเซ็งรีกัน
ป่านี่มันไม่โค้งไม่อ้วนเต็กเลย
อีไว้ดิ
นั่นบา ตะบองจะคิวดูเหรอเจ้าจะน่าดิ
กันที่บ้านเลย ตารถตะเกียงเลย มันเอเดีย
โอ้ตะแกงไง กำลังทำใหม่ครับบ้าน
ไม่ทำจะตะเกียงเนาะ
อืม ใส่จะรูปเตียตะเกะให้มาดู น่าจะใจกร้อย โอ้ถ้ามาทางนี้นี่ไปยากนั่นเนี่ย
อ๋อตั้งใจ
อืมเอาเตียงแจ้งเริ่มแจ้งจะเดอะหมดปิด
โอ้ย
หน่อย
ตะเกียงเตะเนาะ
หน่อย นี่ก็น่าจะจะกรอยแล้วนี่นู่นนู่น
หนักจัง
นู่น ก็โน่แต่เตี้ยจะอ้อยนี่ ถึงที่เชแล้วครับ เราลงมาแล้ว ตอนที่เขาจะพักกินข้าวนะ มาด้วยเสย ไอ้โยกบาลโจเลยตะปูกจั่วล่ะ เทตรงไหนน่ะ นึกว่าจะเท หน้าบ้านเลย แกมาตกใจเลย อืม ไม่ได้หรอก็เทไว้ข้างหน้าไง ไว้รถไถ เฮ้ย ชิดมันเนี่ยแต่ เออ เออโอเค เฮ้ย ต้องเพลาได้เลยติด เดิมเดิมมุกตรองเตะเดิมมุกตรองแต่แล้วก็ถอยตะบุกทำไม เออจ้อย เออยี่ จังซี่จังเมน เสาเด้อลูกพี่ บอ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  ไม่เข้าลูกพี่ ฮะ เออ โชเฟอร์ โอ้ยไม่ฟังคนโบกรถเลยเมื่อกี้ ฮะเหน็บ เออ เลยเลยเลย เออห้ามรื้อตะเกียรื้อเตี้ยหอยตะเกียให้ไหมเนี่ย ตรงก่อนลูกพี่ เสาไว้เด้อ สอนเอง อดำลงก่อน ฮะ ตะเตรเอง นี่ก็จ่าตุกตัวตรงนู้น นี่จ่าตุกตัวเตรเฮ้ย อย่างน้าก็อ้อยรถไทยดัน โอ้ฮะ ไปครับ เวียโหดมันเต้นนะอันนี้
ที่ว่าบาสตัวก็จบ
ฮะ
บาสตัวก็จบเลย
เออ เต ที่มันแคบนิดหน่อย